ฮัลโหลฮัลโหล
พี่เอสยุ่งอยู่เปล่า
ขับรถอยู่
อ้าวเหรอ
นี่
ไม่ใช่
ว่า
นี่จะโทรมาสั่งลองชิมหน่อยโฆษณาเหลือเกินโลเท่าไหร่เนี่ย
ได้ตอนนี้สีแดงมันสุกก่อนเอากี่โล
โลละเท่าไหร่
เจี๊ยบ
<laughs> นึกว่าลืมแล้ว
เออโถเพิ่งมาถึงบ้านกำลังจัดของลงกล่อง
อืม
ตอนนี้จัมโบ้เนี่ยเหลืออยู่2
อ่า
โลแล้วก็นอกนั้นเหลือเป็นธรรมดา
อ่า ได้
ฮัลโหล
โอ้โหยของได้เร็วมาก
อ่าดิ อะไรนะ
ได้ของเร็วมาก
เออดีแล้วมันได้เร็วน่ะ
เลิศมาก กรี๊ด
<laughs> เอ้ย
กรี๊ดเลย
เหรอรสชาติเป็นไง
โอ้โหพี่เอสหนูจะบอกว่าหนูเคยกินทั้งของเมืองนอกทั้งของ เอ่อที่ไหนวะ เออยิวอ่ะประเทศอะไรวะ เดี๋ยว
พวกอาหรับ
ของยิว
อิสราเอลอิสราเอลอ่ะ
เออของอิสราเอลเลยนะของอิสราเอลแท้ๆเลยนะ
อ่าอ่า
ยังสู้ของพีเอสไม่ได้เลยอ่ะนี่โฆษณาไปหลายเจ้าแล้วเนี่ย
เออลี เหรอเหรอโอเค
เลิศ ให้ปุ๋ยอะไรเนี่ย
ใช้ปุ๋ยที่โฆษณาอยู่อ่ะปุ๋ย3A พลัส
ว่ากรอบหวานแล้วแบบโอ้โหแบบ คือมันแก่จัดมากเลยนะเพราะบางลูกนี่คือกำลังจะสุกแล้วนะถ้าปล่อยให้แห้งนี่คือสุกคาแห้งคากิ่งนี่ได้ราคาอีกนะใช่ใช่
คือ เราก็จะนับอายุให้มันแบบพอดีอ่ะครบ150วัน
3
150วันมันก็จะหวานพอดี
เดือน 50 15 5 เดือนอืม
เออ5 เดือน
ทำไมมันไม่ออกช่วงรามาดอนวะ
ถ้า มันเป็นช่วงไอ้นี่ว่ะมันเป็นช่วงของอากาศเปลี่ยนระหว่าง ปลายฝนต้นหนาวอ่ะมันจะต้องออกดอกมันบังคับให้ออกนอกฤดูไม่ได้เคยคุยเคยถามกับพวกผู้รู้แล้ว
หรอ โอ้โห หรอพวกรามาดอนนะนะพี่เอสคิดดูมุสลิมประเทศไทยแล้วคนรวยๆเนี่ยแม่งซื้อทั้งกิ่งเลยที่มันแบบคือหนูเคยทำงานกับพวกแขกขาวพี่เอส
เรา อ่า
คือแม่งเขาก็อยู่ใต้เยอะแล้วก็เนี่ยโอ้โห กับของพวกเนี้ยหนูเคยกินแต่ไซส์จัมโบ้ขนาดที่มันสุกแล้วที่มัน มาเขานำเข้ามาเลยนะอยู่
อ่า
คือเขาไม่กินนะเว้ยที่ร่วงๆอ่ะเขาต้องกินให้มันติดกับกิ่งอ่ะน่าจะเป็นของ
อ่า
ตอนนั้นมันมาจากจอร์แดนเออมาจากโซนนั้น
เออ
ประมาณนั้นแต่ของพี่เอสเลิศบอกตรงหนูกินมาตั้งแต่แบบ